ก่อนครับ อย่าเพิ่งถามว่าเข้าตรงไหน หรือซื้อตัวไหนดี ถ้าคุณยังตอบไม่ได้ว่าไม้นี้จะลงเงินเท่าไหร่ เพราะถ้าข้ามข้อนี้ไป ต่อให้คุณเทรดถูกทางมาเก้าครั้ง ครั้งที่สิบครั้งเดียว
มือใหม่ส่วนใหญ่ เวลาเห็นกราฟสวยๆ มักจะเกิดอาการมือลั่น ใส่เงินไปเต็มพอร์ต หรือ Overtrade กะว่ารวยเร็วๆ การทำแบบนั้นไม่ใช่การลงทุนครับ แต่มันคือการวัดดวงเหมือนเดินเข้าคาสิโน วันนี้ผมจะให้กฎเหล็กหนึ่งข้อที่จะเปลี่ยนคุณจากนักพนัน ให้เป็น Professional Trader ทันที กฎนั้นคือ ห้ามเสียเกิน สองเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตต่อการเทรดหนึ่งครั้ง ฟังดีๆนะครับ ผมไม่ได้บอกให้เทรดไม้ละ สองเปอร์เซ็นต์ แต่บอกว่าถ้าไม้นั้นขาดทุนเราต้องเสียเงินไม่เกิน สองเปอร์เซ็นต์ ของเงินที่มี เช่นมีทุน หนึ่งหมื่น บาท สองเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สองร้อย บาท นั่นแปลว่าไม่ว่าคุณจะออก Lot Size เท่าไหร่ ถ้ากราฟผิดทางชน Stop Loss คุณต้องเสียแค่ สองร้อย บาทเท่านั้น ห้ามเกินนี้เด็ดขาดครับ แบบนี้คือตัวอย่างง่ายๆสำหรับมือใหม่ครับ สำหรับใครที่มีประสบการณ์ขึ้นมาหน่อย ผมแนะนำให้เริ่มจากการคำนวณ Lot Size จากระยะ Stop Loss เอส แอล ที่เราวางไว้ตามโครงสร้างคลื่นครับ เช่น ถ้าเข้า Buy ตอนย่อ Wave สอง ลุ้น Wave สาม ให้วาง เอส แอล ที่จุดเริ่มต้นของ Wave หนึ่ง ถ้าเข้า Buy ตอนย่อ Wave สี่ลุ้น Wave ห้า ให้วาง เอส แอล ที่จุดต่ำสุดของ Wave สอง หรือจุดหัว Wave หนึ่ง เพื่อกัน Overlap ถ้าเล่นหน้า Sell ช่วงปรับฐาน รอเด้ง B ลุ้นขา ให้วาง เอส แอล ที่จุดสูงสุดของ Wave ห้า วิธีวาง เอส แอล แบบนี้ถือว่าปลอดภัยที่สุดครับ แต่ข้อเสียคือระยะ เอส แอล จะกว้างมาก ดังนั้นต้องคำนวณ อาร์ อาร์ Risk Reward Ratio ให้คุ้มค่าจริงๆ ส่วนใครที่แม่นกราฟและมีประสบการณ์สูง อาจจะใช้วิธีวาง เอส แอล ในคลื่นย่อย Fractal แทนครับ ยกตัวอย่าง จังหวะจะเข้า Wave สอง แทนที่จะวาง เอส แอล ที่จุดเริ่ม Wave หนึ่ง ใหญ่ ให้เรารอราคาย่อทำ Wave สอง ย่อยของ Time Frame เล็ก แล้ววาง เอส แอล ที่จุดเริ่ม Wave หนึ่ง ย่อยแทน วิธีนี้จะทำให้ระยะ เอส แอล แคบลงมาก Sniper แต่ย้ำว่าต้องอ่านคลื่นแม่นจริงๆนะครับ ทำไมต้อง สองเปอร์เซ็นต์ เพราะต่อให้ช่วงนั้นคุณดวงตกสุดๆ วิเคราะห์พลาด สิบ ครั้งติดกัน คุณก็จะเสียเงินไปแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พอร์ตของคุณก็ยังเหลืออีกตั้ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้แก้ตัว แต่ถ้าคุณซัดเต็มเหนียวพลาดแค่ สอง ครั้ง พอร์ตก็อาจจะบินไปแล้วครับ หลักการนี้จะง่ายในการคำนวณสำหรับมือใหม่ สำหรับใครที่เทรดมานาน หรือมีประสบการณ์สูง ผมแนะนำให้วาง เอส แอล ตามโครงสร้างราคา หรือ Price Structure จะดีกว่าครับ แม้ระยะ cut จะกว้างหน่อย แต่โอกาสโดนกิน เอส แอล ก็น้อยลง แต่ถ้าใครชำนาญจริงๆ อาจจะเจาะเข้าไปหาจังหวะเข้าในคลื่นย่อย วิธีนี้จะทำให้วางจุด SL ได้สั้นลงมาก และมีโอกาสทำกำไรได้สูง หรือ อาร์ อาร์ คุ้มค่าครับ แต่ข้อเสียคือ ถ้าเรานับคลื่นหรือเช็คดีกรีไม่แม่นพอ ก็อาจจะโดน SL บ่อยกว่าแบบแรกครับ นั่นตรงนี้เทรดเดอร์ต้องชั่งน้ำหนักเลือกวิธีการที่เหมาะกับตัวเองครับ
ไว้นะครับ รอดให้ได้ก่อนแล้วกำไรจะตามมาเอง ใครคำนวณไม่เก่งผมมีไฟล์ตารางคำนวณ เอ็ม เอ็ม แจกให้ฟรีแค่กรอกเงินทุน ระบบจะบอกเลยว่าออกล็อตได้เท่าไหร่ ทักไลน์ Peach Crypto พิมพ์ว่า เอ็ม เอ็ม แล้วผม